จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อโลกเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดที่คอยไล่ล่าเอาชีวิตมนุษย์ที่เหลืออยู่ ฮยอนซูชายหนุ่มที่สูญเสียครอบครัวไป เขาจะต้องร่วมมือกับคนในอพาร์ตเมนต์เพื่อต่อสู้กับสัตว์ประหลาดในการเอาชีวิตรอด และช่วยให้โลกนี้พ้นภัยก่อนที่มันจะสายเกินไป สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์จากทาง Netflix อย่าง Sweet Home กันแล้วนะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เรื่องได้เปิดมาที่เดือนกันยายนในปี 2020 มีการกวาดล้างสัตว์ประหลาดครับ พวกทหารนั้นได้ทำการยิงกระหน่ำไปที่สัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง ซึ่งแม้กระทั่งกระสุนก็ทำอะไรสัตว์ประหลาดตัวนั้นไม่ได้ ต้องย้อนกลับไปเมื่อ1เดือนก่อนหน้านั้น ซาฮยอนซู ชายหนุ่มมัธยมปลายครับ ที่เพิ่งจะสูญเสียครอบครัวไป จากอุบัติเหตุทางรถยนต์ เขาได้ย้ายเข้ามาในอพาร์ตเมนต์เล็กๆโทรมๆแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่ากรีนโฮมและได้เข้าไปพักในห้องหมายเลข 1410 ฮยอนซูนั้นยังคงเก็บตัวอยู่ในห้อง สั่งแค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาเป็นเสบียงครับเพื่อประทังชีวิตไปวันๆ เมื่อรู้สึกสิ้นหวังที่จะต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปตามลำพัง การฆ่าตัวตายจึงเป็นทางเลือกเดียวที่มี ฮยอนซูนั้นตัดสินใจที่จบชีวิตโดยการกระโดดลงมาจากตึก แต่ทว่าที่นั่นฮยอนซูก็ได้พบเข้ากับหญิงสาวคนหนึ่งครับ เธอมีชื่อว่าอึนยู เธอนั้นมีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นนักบัลเล่ต์ อึนยูบอกว่าจะตายที่ไหนก็ได้ แต่อย่ามาฆ่าตัวตายที่นี่ และทำให้คนอื่นเดือดร้อน ทำให้พระเอกครับจะต้องหนีกลับไปในห้อง ส่วนทางด้านที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ครับ มียามคอยดูแลอยู่ ในวันหนึ่งเขาได้รับของฝาก ซึ่งมันก็คือปลาเน่า ทำให้เลือดกำเดาของเขาไหลออกมาทันที และนี่ครับก็คือจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ต่อไปนี้หลังจากนั้นยามก็ได้เข้ามาหาฮยอนซู เพื่อที่ให้กรอกแบบฟอร์มในการย้ายเข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์ ก่อนที่ฮยอนซูจะคิดว่ายามที่นี่ครับมีอาการแปลกๆ และจ้องมองเขาผ่านประตูอย่างไม่ละสายตา ส่วนทางด้านของจีซู ผู้ที่คลั่งไคล้ในเสียงดนตรีครับ เธอก็เพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ จีซูนั้นมักจะเปิดเสียงเพลงดังครับ ในขณะเดียวกันจีซูที่กำลังจะออกไปด้านนอก เธอก็พบเข้ากับหญิงประหลาดคนหนึ่งครับ ที่เพิ่งจะสูญเสียลูกไป ทำให้เธอนั้นคิดว่าลูกของเธอนั้นยังมีชีวิตอยู่ เมื่อเห็นแบบนั้นก็ทำให้จีซูตกใจอย่างมากครับ ก่อนที่จีซูจะพบเข้ากับแจฮอน ผู้ที่เปรียบเสมือนกับบาทหลวง แจฮอนได้เล่าเรื่องผู้หญิงแปลกประหลาดที่จีซูเพิ่งจะเจอเมื่อตะกี้ให้กับเธอได้ฟัง ว่าเธอนั้นเพิ่งจะสูญเสียลูกไปเมื่อปีที่แล้ว หลังจากนั้นแจฮอนก็เดินชนเข้ากับนักเลงคนหนึ่งครับ เขามีชื่อว่าซางอุก ที่ในตอนนี้กำลังเดินขึ้นลิฟต์ไปพร้อมกับเทปกาวเป็นจำนวนมาก ทางด้านของอึนฮยอกที่อาศัยอยู่กับน้องสาวอย่างอึนยู เขาได้เอาเงินมาให้กับน้องสาวเพื่อจ่ายค่าเทอม แต่ถ้าว่าอึนยูก็ตอบไปว่าไม่เป็นอะไรเพราะว่าฉันจ่ายไปแล้ว หลอกลุงมาได้คนหนึ่ง ซึ่งอึนยูก็มักจะรำคาญพี่ชายอยู่บ่อยครั้ง ทางด้านของซังอุกเขาได้เข้ามาพันเทปไปที่ชายคนหนึ่งครับ ก่อนที่จะทำการทรมานชายคนนั้น ส่วนทางด้านของฮยอนซู เขาเอาแต่เก็บตัวอยู่ในห้อง กินแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และเล่นเกมไปวันๆ และในคืนเดียวกันนั้นเองครับ พระเอกก็ได้รับข้อความจากคนส่งของว่าวางพัสดุเอาไว้หน้าห้อง เพราะว่ายามหน้าประตูนั้นไม่อยู่ ฮยอนซูจึงออกไปเอาของ ก่อนที่พบว่ากล่องของเขานั้นมันถูกฉีกออก เสบียงของเขาในตอนนี้ครับกระจายไปทั่วพื้น ฮยอนซูจึงเดินตามไปดูก็เห็นสิ่งแปลกประหลาด เมื่อจู่ๆหัวแมวก็หลุดออกมา ก่อนที่จะมีแขนปริศนาครับ ดึงหัวแมวเข้าไปกิน เมื่อเห็นแบบนั้นฮยอนซูก็ตกใจอย่างมาก เขาพยายามวิ่งกลับไปหลบในห้องของเขา ก่อนที่จะมีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาบอกว่าได้โปรดช่วยฉันด้วย ฉันกลัวอย่างมาก ฮยอนซูนั้นจึงเข้าไปดูผ่านจอภาพ ก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งครับต้องการความช่วยเหลือจากพระเอก เธอขอเข้าไปหลบอยู่ในห้องของพระเอกก็เท่านั้น ฮยอนซูพยายามติดต่อไปหาตำรวจครับ แต่ทว่ามือถือก็ใช้การไม่ได้ ซึ่งตัวของฮยอนซูนั้นก็ไม่เชื่อใจผู้หญิงคนนั้น ก่อนที่เขาจะบอกให้ผู้หญิงคนนั้นยกมือขึ้น เพื่อดูว่าผู้หญิงคนนี้ครับคือสัตว์ประหลาดที่กินแมวหรือเปล่า แต่ทว่าผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ยอม ก่อนที่เธอครับจะกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาด มันพยายามพังประตูเข้ามาด้วยความกระหาย ก่อนที่เสียงเพลงจากห้องจีซูจะดังขึ้น เมื่อสัตว์ประหลาดได้ยิน มันจึงมุ่งหน้าไปที่นั่น ฮยอนซูจึงออกไปดู ก่อนที่เขาจะพบเข้ากับซางอุก ส่วนทางด้านของสัตว์ประหลาด มันได้เข้าไปเคาะห้องของจีซู พร้อมกับบอกว่าฉันหิว เปิดประตูเดี๋ยวนี้ มันพยายามพังประตูเข้าไปครับ ก่อนที่มันจะจากไป ส่วนทางด้านของอึนฮยอกเขาได้ออกเดินทางเพื่อที่ไปทำงาน และพบว่าในตอนนี้ครับลิฟต์ก็ใช้การไม่ได้ จีซูได้ออกมาก็พบเข้ากับซังอุก พร้อมกับบอกว่าเมื่อตะกี้มีผู้หญิงแปลกๆคนหนึ่งพยายามเคาะประตูห้องของเธอ และหน้าของเธอก็เปื้อนเลือดอีกด้วย ซังอุกก็บอกว่ามันไม่ได้เคาะ มันกระแทกเข้าอย่างเต็มแรงต่างหาก เมื่อผู้คนจะออกไปด้านนอกครับ ในตอนนี้พวกเขาก็พบว่าประตูของตึกนั้นมันถูกปิดเอาไว้ และลุงยามก็หายตัวไปอีกด้วย อึนฮยอกจึงเข้าไปถามเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่มีชื่อว่าอีฮยอง ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ในตอนนี้ครับพวกเขาไม่รู้ว่าทำไมประตูอพาร์ตเมนต์ถึงปิด และมันก็ไม่มีทางออกให้กับพวกเขาเลย อีคยองพยายามติดต่อไปขอความช่วยเหลือ แต่ทว่าในตอนนี้การบริการของรัฐบาลนั้นมันก็ใช้การไม่ได้ ในขณะเดียวกันครับ ตาลุงเจ้าของร้านขายของก็ได้เข้ามากดปุ่มสวิตช์ต่างๆครับ จนพบว่ามันมีปุ่มที่สามารถเปิดประตูด้านหน้าได้ เมื่อทุกคนกำลังดีใจที่ได้ออกไปจากที่นี่ครับ จู่ๆพวกเขาก็พบว่ามันมีสัตว์ประหลาดร่างใหญ่ตัวหนึ่งยืนรออยู่ด้านหน้า ในตอนนี้ครับทุกคนต่างตะลึงกับสิ่งที่เห็น ก่อนที่สัตว์ประหลาดตัวนั้นจะบุกเข้ามา พร้อมกับทำการสูบเลือดจากชายคนหนึ่งไป อึนฮยอกครับจึงบอกให้ปิดประตูไปซะ และเขาก็ใช้ถังดับเพลิงครับพ่นไล่สัตว์ประหลาดตัวนั้น เขาบอกให้ตาลุงร้านขายของรีบไปปิดประตูเพื่อที่ไล่มันออกไปให้ได้ ประตูอพาร์ตเมนต์ครับได้ปิดลง แต่ทว่าสัตว์ประหลาดก็ยังคงอยู่ด้านใน ในตอนนั้นอีคยองก็ได้พุ่งเข้าใส่สัตว์ประหลาดตัวนั้น จนกระเด็นออกไปด้านนอก อึนฮยอกจึงดึงประตูเอาไว้ให้ ก่อนที่เขาจะสามารถช่วยสาวนักดับเพลิงเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ได้อย่างหวุดหวิดทำให้ในตอนนี้ครับ พวกเขารู้ว่าตอนนี้ทั่วทั้งเมืองนั้นเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดที่ออกอาละวาด ส่วนทางด้านของพระเอกที่เห็นว่าโลกกำลังอวสานจู่ๆเลือดกำเดาของเขาก็ไหลออกมาจากจมูก ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นฮยอนซูนั้นเอาแต่เก็บตัวอยู่ในห้อง ถึงแม้ว่าครอบครัวจะชวนออกไปไหนก็ตามครับ เขาก็ไม่ยอมไปด้วย จนสุดท้ายครอบครัวของเขาก็ประสบอุบัติเหตุฮยอนซูจึงรีบมุ่งหน้าไปที่งานศพก่อนที่เข้าไปต่อว่าให้กับพ่อแม่ที่ตายไป ว่าเงินที่เหลือให้กับเขา 30 ล้านวอนนั้น จะใช้ยังไงมันก็คงไม่พอทั้งชีวิต ตอนนี้ครับมีการแจ้งเตือนเกี่ยวกับอาการที่กลายเป็นสัตว์ประหลาด นั่นก็คือจะมีเลือดกำเดาไหล ทางด้านของอึนยู เธอล้มลงไปที่บันได ก่อนที่ซังอุครับจะเข้ามาเจอ ในขณะเดียวกันนั่นเองครับสัตว์ประหลาดก็ได้เข้ามากัดที่ไหล่ของซังอุครับทำให้ในตอนนี้ซังอุนั้นได้รับบาดเจ็บ และเขาก็ทำการจัดการกับสัตว์ประหลาดตัวนั้น และพบว่าไอ้สัตว์ประหลาดตัวนี้ครับ มันเอาหัวไปกระแทกที่ห้อง 1510 ซังอุได้ทำการกระทืบสัตว์ประหลาดตัวนั้น จนจมเข้าไปในกำแพง ส่วนทางด้านของจีซู เธอได้ออกมาด้านนอก และพบเข้ากับสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งครับ มันได้พุ่งเข้ามาจู่โจมร่างของเธอ และในตอนเดียวกันนั่นเอง แจฮอนก็ได้ทำการชักดาบออกมา และทำการตัดหัวของสัตว์ประหลาดตัวนั้น และในตอนเดียวกันนั่นเองครับ พวกเขาก็ได้รับข้อความแจ้งเตือน เกี่ยวกับสัตว์ประหลาดที่เข้าจู่โจม และใครที่มีเลือดกำเดาไหลแล้วก็จะต้องหนีไปให้ไวที่สุด ตัดภาพมาที่สัตว์ประหลาดที่แจฮอนตัดหัวไปในตอนนี้ครับ มันยังคงไม่ตายก่อนที่มันจะฟื้นขึ้นมา ในขณะที่กำลังเถียงกันอยู่ว่าจะเอายังไงต่อ จู่ๆซังอุก็ปรากฏตัวขึ้นทำให้คนที่อยู่แถวนั้นครับ แตกตื่นอย่างมาก เมื่อเห็นว่าชายนักเลงคนนี้ครับโดนกัดมา ตาลุงร้านขายของจึงเข้าไปช็อตไฟฟ้าไปที่ซังอุ ในขณะที่พระเอกกำลังหาข้อมูลอยู่นั้น จู่ๆเขาก็หิว เหลือเพียงแค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหน้าห้องเท่านั้น ที่พอจะประทังความหิวได้ฮยอนซูจึงรีบออกไปจากห้อง เพื่อที่ไปเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเข้ามา แต่ทว่าในตอนนั้นสัตว์ประหลาดตัวที่หัวขาดก็ได้เข้ามาในห้องของเขา ถึงมันจะมองไม่เห็น แต่หูของมันนั้นรับรู้ได้อย่างดีมาก มันได้ยินเสียงลำโพงครับ จึงใช้มือแทงไปที่ลำโพงตัวนั้นทำให้ในตอนนี้ฮยอนซูนั้นจะต้องเงียบให้ได้มากที่สุด ทางด้านของตาลุงร้านขายของ เขาได้ทำการจับตัวซังอุเอาไว้ ในขณะที่กำลังตัดสินใจที่จะฆ่าชายนักเลงคนนี้ครับ จู่ๆซังอุก็ตื่นขึ้นมา พร้อมกับซัดตาลุงจนสลบไป ทางด้านของแจฮอนกับจีซู ทั้งสองครับได้พบเข้ากับชายที่ถูกเทปมัดเอาไว้ ก่อนที่พวกเขาจะเข้าไปช่วยเหลือชายคนนั้น ชายคนนั้นจึงบอกว่าเขาโดนปล้นมาหลายวันแล้ว ไม่รู้ว่าด้านนอกนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ส่วนทางด้านของอึนฮยองและอีคยอก พวกเขาบอกว่าให้รวมกลุ่มกันจะดีกว่า รอจนกว่ากู้ภัยจะมาถึง น่าจะปลอดภัยที่สุด อึนฮยอกจึงบอกว่าเราจะต้องไปที่บ้านเด็กเล็กที่นั่นครับ น่าจะปลอดภัยกว่าที่นี่ ส่วนทางด้านของพระเอกเขาคิดจะฆ่าตัวตายครับ จู่ๆเขาก็เห็นว่ามีชายคนหนึ่งครับ พยายามปีนลงไปด้านล่าง เพื่อที่หาอาหารมาให้กับลูกๆ ในขณะเดียวกันนั้นเองครับ สัตว์ประหลาดก็ได้เข้าจู่โจมชายคนนั้นทำให้ชายคนนั้นตกลงไปด้านล่าง เด็กหญิงเห็นแบบนั้นครับ จึงขอความช่วยเหลือทำให้ตัวของพระเอกโยนของลงไปเพื่อที่ช่วยไล่สัตว์ประหลาด ก่อนที่สัตว์ประหลาดตัวนั้นจะโมโห และพุ่งเข้าไปในห้องของฮยอนซู มันได้ทำการจู่โจมพระเอกและรัดตัวเขา ก่อนที่ตัวของพระเอกจะได้รับความช่วยเหลือจากชายข้างห้องครับ ที่มีชื่อว่าดูซิก ซึ่งชายที่ตกลงไปด้านล่างนั้น ก็ถูกสัตว์ประหลาดนั้นปล่อยเชื้อ และกลายเป็นพวกมันไปแล้ว ทางด้านของฮยอนซู เขาได้เข้าไปปรึกษาดูชิก ว่าจะทำยังไงต่อเพื่อที่ช่วยเด็กๆพวกนั้น ซึ่งดูชิกก็เป็นคนพิการที่ไม่สามารถเดินได้ ดูชิกได้ทำการปรับแต่งอาวุธให้กับพระเอก ให้อาวุธของพระเอกนั้นมีกระแสไฟฟ้า พร้อมกับกำชับว่าพอถึงยังไงเราก็สู้พวกมันไม่ได้อยู่แล้ว ระหว่างทางที่ไปช่วยเด็กๆครับ พระเอกก็เจอเข้ากับสัตว์ประหลาดหัวขาด เขาจึงเสียบอาวุธไปที่สัตว์ประหลาดตัวนั้น แต่ทว่าอาวุธก็ทำอะไรสัตว์ประหลาดตัวนั้นไม่ได้ พระเอกครับจึงอาศัยโอกาสเผลอเข้าเล่นงานสัตว์ประหลาดตัวนั้น จนทำให้สัตว์ประหลาดตัวนั้นล้มลงกับพื้นฮยอนซูนั้นพยายามที่ไปช่วยเด็กๆให้ไวที่สุด ก่อนที่เขาจะเข้าไปช่วยเด็กๆ และพาเด็กๆหนีออกมาจากห้องขัง แต่ทว่าในตอนเดียวกันนั้นเองครับ เลือดกำเดาของพระเอกก็ไหลออกมาทำให้ในตอนนี้ร่างของเขาอีกร่างหนึ่งนั้นได้ออกมา ซึ่งจริงๆแล้วพระเอกนั้นก็มีเชื้อสัตว์ประหลาดอยู่ด้วย และเรื่องราวในสวีทโฮมตอนที่ 2 ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ